คืบหน้าโครงการคนละครึ่งเฟสสาม มติครม.เห็นชอบงบประมาณเยียวยาเพิ่มกว่า เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาท จ่ายให้ผู้รับสิทธิ์เฟสหนึ่งและเฟสสอง รวม สิบห้า ล้านคน และผู้ที่ลงทะเบียนรายใหม่ในระยะที่สามอีก สิบหก ล้านคน เตรียมลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม ด้วยเงื่อนไขดังนี้ หนึ่ง สัญชาติไทย มีบัตรประจำตัวประชาชน สอง ตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สาม ไม่เคยรับสิทธิ์จากโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน เปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แบ่งจ่ายช่วงเดือนกรกฎาคม ถึงกันยายน จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท และเดือนตุลาคม ถึงธันวาคม หกสี่ จ่ายอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวม สามพัน บาท สามารถใช้จ่ายได้วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังที่ร้านค้าคนละครึ่ง
เป็นอย่างไรกันบ้างกับข้อมูลดีๆแบบนี้ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ติดตามช่องสปริงเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆ ที่เรามีมาฝากกันทุกวัน